สวัสดีครับชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับนี่ก็จะเป็นดวงประจำเดือนธันวาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็เดือนสุดท้ายก็เป็นเดือนสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วนะครับดวงของคุณจะเป็นยังไงนะครับไปติดตามชมกันเลยเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับก็จะมีดาวย้ายทั้งหมดห้าดวงด้วยกันนะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับแล้วก็ของทุกชาวลัคนาทุกลัคนาราศีเลยนะครับแต่ว่าแต่ละคนก็จะแตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดไม่เหมือนกันนะดาวดวงแรกนะครับที่จะย้ายในช่วงต้นเดือนนะครับก็คือวันที่สามธันวาคมก็คือดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายตั้งแต่วันที่สามธันวาคมอยู่อยู่ไปจนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าอ่าก็คือข้ามปีนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นตัวแทนของความสวยความงามนะครับทรัพย์สินเงินทองแล้วก็รวมถึงความรักโลภโกรธหลงด้วยนะครับก็จะเป็นเรื่องของโลกิยะนะครับเป็นเรื่องของความสุขทางโลกดาวพระศุกร์ของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยจะย้ายจากช่องบริวารนะครับย้ายเข้าสู่เรือนอุปสรรคอ่านะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ช่วงนี้เนี่ยดาวพระศุกร์ส่งผลไม่ค่อยดีกับชีวิตเท่าเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเมื่อดาวเกี่ยวกับเรื่องความสุขทางโลกเนี่ยโคจรเข้าสู่เรือนอุปสรรคนะครับหรือบ้านอุปสรรคเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือการเงินนะครับการเงินอาจจะมีปัญหาในช่วงเดือนนี้เดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะวุ่นวายไปกับเรื่องของการกินการเที่ยวการสิ้นเปลืองในเรื่องของการแต่งตัวรวมถึงเรื่องความรักก็ได้รวมถึงเรื่องความรักด้วยนะครับอาจจะมีอุปสรรคเกิดขึ้นความไม่ราบรื่นหรือการเสื่อมเสียชื่อเสียงเพราะความสัมพันธ์ทางเพศนะกับเพศตรงข้ามนี่แหละนะครับมาว่าเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องของการเงินการเงินเนี่ยมีปัญหาแต่เรารู้ล่วงหน้านี่นะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยคุณก็ต้องมีสติกับการใช้จ่ายเงินหน่อยนะนะครับเพราะว่าเดือนธันวาคมเนี่ยอาจจะเป็นเดือนที่ทำให้คุณสิ้นเปลืองมากๆนะครับน่าจะเป็นเพราะว่ามันเป็นช่วงสิ้นปีด้วยแหละนะอาจจะไปเที่ยวนะครับอ่ามันก็เป็นมีความเป็นไปได้นะครับอาจจะพาคนรักไปเที่ยวอาจจะอาจจะได้เจอคนใหม่แล้วก็มีการเปย์อะไรกันเกิดขึ้นก็ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินเสียทองหน่อยนะครับมีสติกับการใช้เงินเพราะว่าอาจจะหมุนเงินไม่ทันนะครับส่วนเรื่องความรักนะครับตอนนี้มันก็จะมีความไม่ราบรื่นเกิดขึ้นอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งอะไรกันนะครับก็เมื่อเรารู้ล่วงหน้าเนี่ยเราก็มีสติเหมือนเดิมครับคล้ายๆกับเรื่องเงินนั่นแหละนะครับทุกอย่างนะถ้าเรามีสตินะครับทุกมันจะมีมันจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้นะครับดาวพระศุกร์ยังเป็นเจ้าเรือน สังคมด้วยสังคมก็คือสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราคนที่อยู่รอบตัวรอบๆตัวเรานั่นเองนะครับทีนี้ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นเจ้าเรือนสังคมพอมาตกอุปสรรคนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องระวังถูกหักหลังอ่าระวังถูกสังคมถูกเพื่อนถูกคนรอบๆตัวเราเนี่ยมายุ่งในเรื่องส่วนตัวของเราสังคมเพื่อนรอบตัวอาจจะพูดจาไม่เข้าหูเรามีโอกาสที่จะผิดใจกันขัดแย้งทะเลาะกันนะครับสิ่งนี้ต้องระวังนะครับอาจจะถูกนินทาว่าร้ายหรือนะครับหรือเพื่อนเพื่อนที่หวังดีกับเราเนี่ยพูดในสิ่งที่เราฟังแล้วรู้สึกแบบหงุดหงิดอะไรแบบนี้ก็ได้ฉะนั้นแล้วก็ก็ต้องสงบสติอารมณ์นะครับต้องไม่สนใจต้องนิ่งแล้วก็คิดว่ามันเป็นไปตามดาวนั่นแหละดาวพระศุกร์อยู่ตรงนี้แป๊บเดียวไม่ได้นานเท่าไหร่นะครับก็คือจะอยู่จนถึงวันที่สิบเก้ามกราคมฉะนั้นแล้วเดือนกว่าๆเนี้ยนะครับก็มีสติกับมันนะครับแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ชีวิตคนเรามันก็มีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้นะครับแต่เมื่อเรามีสติรู้ในช่วงเวลาลงเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องธรรมดาเรื่องปกติไม่ได้เกิดสิ่งอะไรที่มันเลวร้ายกับชีวิตเลยเท่านั้นเองแต่ถ้าเราเกิดไปตามทางดาวเข้าไปนะครับไปใช้เงินไม่มีการควบคุมอะไรล่วงหน้านี่แหละนะครับดาวมันก็จะส่งผลตามทางดาวเลยนะครับก็คือจะทำให้คุณขัดสนทำให้คุณหาเงินมาใช้ไม่ทันนั่นเองนะครับอย่าหวังน้ำบ่อหน้านะครับอย่าหวังน้ำบ่อหน้าอย่าหวังว่าปกติมันมีแล้วมันจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเราต้องเราต้องมีการมีสติกับการใช้เงินนั่นแหละนะครับใช้ในส่วนใช้ในส่วนของที่มันจำเป็นและถ้าคุณมีดาวสถิตในวันเดือนปีเกิดของคุณเนี่ยนะครับก็คือคุณมีเลขอะไรที่อยู่ด้านในคุณมีบาร์โค้ดอะไรในชีวิตของคุณนะครับเมื่อดาวศุกร์ย้ายโคจรเข้ามาเจอเลขในบาร์โค้ดของคุณนะครับมันก็จะส่งผลแตกต่างไปอีกนะครับหมอดูเขาถึงคุณถึงต้องไปดูหมอดูไงคุณถึงต้องไปดูนักทำนายไงเพราะว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยตรงเนี้ยนะครับมันเป็นการทำนายกว้างๆนะครับแต่หมอดูเขาก็จะดูว่าอ่าดาวโคจรมาเจอดาวอะไรของคุณนะครับมันทำให้ส่งผลเกี่ยวกับชีวิตของคุณยังไงนะครับเนี่ยผมก็จะเอาตรงจุดนี้มาบอกมันก็จะยิ่งแม่นขึ้นอีกนะครับฉะนั้นเมื่อคุณรู้บาร์โค้ดชีวิตของคุณเนี่ยคุณก็สามารถรู้ดวงส่วนตัวของคุณได้นะครับอ่ะผมจะมีผมจะมีคู่ดาวมาบอกสักคู่สองคู่แล้วกันนะครับก็คือถ้าคุณมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับทีนี้เรื่องอุปสรรคเกี่ยวกับเรื่องนี้มันก็จะดีขึ้นนะครับเพราะว่าหนึ่งเนี่ยมาช่วยในเรื่องของทำให้คุณมีการคิดวิเคราะห์อะไรได้ดีขึ้นนะครับหนึ่งหกเนี่ยเป็นคู่คำนวณคู่คิดคำนวณนะครับรวมถึงคู่ชื่อเสียงด้วยถ้าคุณมีเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้พอหกย้ายมาเจอหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้คุณมีการคิดวิเคราะห์คำนวณว่ามีผลดีผลไม่ดีอะไรกับชีวิตคุณนะครับการใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนี่ยคุณก็จะมีการคิดวิเคราะห์ที่ดีขึ้นฉะนั้นอุปสรรคในเรื่องนี้มันก็จะลดน้อยลงนะครับคุณก็จะมีสติมากขึ้นด้วยแต่ถ้าคุณมีเลขเจ็ดอยู่นะครับพอหกย้ายมาเจอเจ็ดเนี่ยทีนี้เราโอ้โห บันเทิงเลยนะครับก็คือหก เจ็ดเนี่ยเขาเรียกคู่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะครับพอหกย้ายมาเจอเจ็ดปั๊บมันจะยิ่งทำให้คุณตายใจก่อนนะครับทำให้คุณมีความสุขไปทำอะไรก็มีความสุขไปทำอะไรก็มีความสุขเสร็จแล้วมันจะใส่ความทุกข์ของคุณมาอย่างปัจจุบันทันด่วนปึ้งเข้าไปนะครับคุณก็จะแบบแงกๆเลยนะครับฉะนั้นแล้วถ้าคุณมีเลขเจ็ดอยู่แค่มีสติแค่มีสตินะครับคุณก็จะผ่านพ้นไปได้คุณก็อย่าต้องคือถ้าคุณมีเจ็ดอยู่ตรงนี้เนี่ยเรื่องเกี่ยวกับเรื่องความรักเกี่ยวกับเรื่องการเงินคุณก็ต้องมีสติกับการใช้เงินมีสติกับการมีสติกับความรักอ่าอย่าเปเงินจนเสียเป็นแสนแขนไม่ได้จับอะไรอย่างนี้นะครับอ่าอย่าเหมือนกับพี่นัทโอนไวหรือใครก็ตามอะไรอย่างนี้นะครับก็ต้องมีสติกับการใช้เงินและก็ความรักมากๆในช่วงนี้แค่นี้คุณก็จะผ่านไปได้นะครับแล้วพอดาวพระศุกร์มันย้ายออกไปพอย้ายออกไปเนี่ยมันก็จะไม่ใช่เจอคู่ดาวแล้วมันก็จะไปเจอไปอยู่ในช่องใหม่ก็ไปเจอคู่ดาวอื่นเกิดขึ้นนะครับคุณมันก็นั่นแหละครับชีวิตของคนเราเนี่ยมันก็จะมีอุปสรรคแล้วก็มีมีทั้งอุปสรรคมีทั้งโชคลาภนะครับก็เพราะว่าดวงดาวของเรามันมีประจำที่ของมันนั่นแหละนะครับทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรามีดาวอะไรอยู่ในนี้นะครับก็เดี๋ยวรอท้ายคลิปนะครับก็ท้ายคลิปก็จะมีบอกนะครับว่าต้องทำยังไงนะนะครับก็ฟังคำทำนายกันไปก่อนนะครับต่อไปนะครับดาวดวงที่สองที่จะย้ายในเดือนธันวาคมนี้ก็คือดาวพระพุธนั่นเองนะครับดาวพระพุธเนี่ยย้ายจะย้ายตั้งแต่วันที่สี่ธันวาคมอยู่ยาวไปจนถึงวันที่ยี่สิบหกธันวาคมนะครับดาวพระพุธเป็นดาวเกี่ยวกับการสื่อสารการเจรจาจะย้ายมาจากช่องครอบครัวนะครับย้ายเข้าสู่ช่องบริวารของชาวลัคนาราศีสิงห์ฉะนั้นแล้วนะครับช่วงเดือนนี้สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะครับก็คือบริวารของคุณเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างบางทีคุณอาจจะได้บริวารใหม่ก็ได้นะนะครับอาจจะมีการเปลี่ยนบริวารนะครับหรือคุณอาจจะได้พูดคุยตกลงอะไรบางอย่างกับลูกหลานหรือบริวารของคุณหรือช่วงนี้เนี่ยบริวารของคุณหรือลูกหลานของคุณได้มีโอกาสทำอะไรที่มันโชว์ผลงานประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นดาวพระพุธของคุณเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยเป็นเจ้าเรือนการเงินด้วยพอเจ้าเรือนการเงินเนี่ยย้ายเข้ามาสู่ช่องบริวารเนี่ยลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณอาจจะเป็นคนที่ทำเงินให้คุณมากกว่าปกติอ่าช่วงนี้นะหรือนะครับหรือคุณอาจจะได้เงินจากความสนุกสนานร่าเริงความทันสมัยเทคโนโลยีอ่าโซเชียลออนไลน์อะไรพวกนี้นะครับจะทำเงินให้คุณนะครับช่วงนี้เลยบางคนนะครับอาจจะเสียเงินก็ได้ครับให้กับลูกหลานและบริวารของคุณนะเพราะว่าดาวพระพุธอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นประด้วยนะครับเป็นประด้วยฉะนั้นแล้วดาวพระพุธของชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนอกจากเป็นเจ้าเรือนการเงินและยังเป็นเจ้าเรือนโชคลาภด้วยนะครับฉะนั้นแล้วพอมาอยู่เป็นประเนี่ยโชคลาภก็อาจจะไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่แต่โชคลาภเนี่ยก็อาจจะมาจากเด็กด้วยอ่าอาจจะมาจากเด็กจากลูกหลานคนที่อายุน้อยกว่าด้วยหรือ ลูกน้องและบริวารของคุณเนี่ยทำงานได้ดีมากเลยจนแบบว่าลูกค้าของคุณมีการชมอะไรแบบเนี้ยนะครับเมื่อดาวพระพุธย้ายมาอยู่ตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะครับคุณมีเลขอะไรอยู่ด้านในนะครับคุณมีเลขอะไรเป็นบาร์โค้ดประจำตัวคุณอยู่ถ้าคุณมีเลขหนึ่งอยู่อ่าลูกหลานของคุณก็จะเก่งกว่าเดิมนะครับหรือตัวคุณเองด้วยนะครับตัวคุณเองด้วยมันไม่ใช่ว่ามันจะไปเกี่ยวกับลูกหลานคุณอย่างเดียวนะครับพอสี่หนึ่งหนึ่งสี่เข้ามาเนี่ยมันจะส่งผลทั้งบริวารคุณแล้วก็ตัวคุณดาวพระพุธเป็นดาวสื่อสารดาวการพูดการเจรจาพอย้ายเข้ามาเจอหนึ่งสิ่งที่มันจะเกิดตรงๆกับคุณเลยก็คือคุณจะเป็นช่วงที่คุณมีสติปัญญาที่ดีมากๆมีการเอ่อมีอำนาจในการพูดจาสามารถพูดขายของแพงๆได้นะครับแล้วก็ช่วงนี้คุณจะเก่งคุณจะเรียนรู้อะไรได้ไวในช่วงนี้นะแต่ถ้าคุณมีเลขสองอยู่นะครับช่วงนี้เลยคุณก็จะพูดจาอะไรก็จะมีเสน่ห์นะครับพูดจาอะไรไปคนก็จะรักคนก็จะชอบคุณอ่าแต่ถ้าคุณมีเลขสามอยู่นะครับสี่สามสามสี่เนี่ยเป็นคู่ปากไม่ดีนะนะครับฉะนั้นแล้วตอนนี้ถ้าคุณมีเลขสามอยู่นะครับเวลาจะพูดอะไรคุณต้องระวังต้องคิดหน่อยนะครับเพราะว่าส่วนมากผมเจอเนี่ยใครมีเลขสี่สามสามสี่อยู่ในตัวเนี่ยมักจะพูดไม่ค่อยคิดมักจะพูดไม่ค่อยดีปากจะพาจนอะไรอย่างเงี้ยนะครับต้องระวังรวมถึงนะครับถ้าคุณมีเลขแปดอยู่ตรงนี้อันนี้ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าต้องระวังเลยสี่แปดแปดสี่เนี่ยเป็นเรื่องของการถูกโกงการถูกหลอกนะครับหรือการเอกสารสัญญาอะไรมันผิดพลาดตัวนี้ต้องระวังใครมายืมเงินอะไรใครคุณช่วงนี้เนี่ยห้ามเลยถ้าคุณมีเลขแปดอยู่นะอย่างที่บอกนะครับมีสติกับมันนะครับถ้าคุณรู้ว่าคุณมีเลขแปดอยู่ตรงนี้ดาวสี่ย้ายมาเจอคุณตรงนี้ปุ๊บช่วงเดือนกว่าๆตรงเนี้ยนะครับเนี่ยไม่ถึงเดือนเลยสี่จนถึงสี่ธันวาเนี่ยจนถึงยี่สิบหกธันวาเนี่ยใครมายืมเงินคุณใครมาทำเอกสารใครจะมาชวนลงทุนหรือคุณต้องเซ็นเอกสารอะไรคุณก็แค่มีสติแล้วก็อ่านให้รอบคอบคิดให้ทุกแง่ทุกมุมคิดให้ทุกมิติว่าอะไรมันจะดีอะไรมันจะเสียแค่นี้คุณก็จะผ่านมันไปได้คุณก็จะไม่เจอกับสิ่งที่มันไม่ดีนั่นเองนะครับขอให้คิดให้รอบคอบให้ถี่ถ้วนดาวดวงต่อไปที่ย้ายนะครับในเดือนธันวาคมนี้ก็คือดาวพระอังคารดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายตั้งแต่สี่ธันวาคมจนถึงวันที่สิบหกมกราคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลยดาวพระอังคารเป็นดาวเกี่ยวกับความแข็งแรงแข็งขยันความใจร้อนนะครับเพราะดาวพระอังคารเนี่ยก็คือตัวแทนของนักรบ warrior นะครับก็คือเป็นแบบขาลุยขาบวกเลยนะครับขาขาไฟเลย fighter เลยนะครับทีนี้ดาวพระอังคารเนี่ยจะย้ายเข้ามาสู่ครอบครัวช่วงนี้สิ่งที่ต้องระวังนะครับก็คือความใจร้อนของครอบครัวความขัดแย้งนะนะครับช่วงนี้ในครอบครัวของตัวเองนะครับก็ต้องโอ้โห ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับสติเลยเห็นไหมนะครับถ้าคุณมีสตินะครับคุณช่วงนี้คุณก็ต้องพอคุณรู้แล้วนี่ว่าดาวพระอังคารย้ายเข้ามาสู่ครอบครัวเนี่ยเวลาที่คุยกันเวลาที่อะไรกับครอบครัวคุณก็ต้องใจเย็นๆนั่นเองนะครับทะเลาะกับคุณสามีทะเลาะกับคุณภรรยาคุณก็ต้องนับหนึ่งถึงสิบนับหนึ่งถึงพันกันไปนะครับจะได้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับดาวพระอังคารเนี่ยยังเป็นเจ้าเรือนครอบครัวด้วยนะครับเป็นเจ้าเรือนครอบครัวเลยซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นเกษตราธิบดีเออนี่แหละมันพีคตรงนี้นะครับดาวพระอังคารเนี่ยกว่าจะย้ายมาถึงตรงนี้ทีนึงเนี่ยโอ้ยใช้เวลาค่อนข้างนานนะนะครับเพราะว่าดาวพระอังคารเนี่ยจะอยู่ประมาณเดือนครึ่งเกือบสองเดือนน่ะฉะนั้นแล้วพอย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีตรงนี้ทีใช้เวลาปีกว่าๆเลยเกือบสองปีเลยอ่ะประมาณเดี๋ยวก่อนนะเดือนครึ่งอ่ะเดือนเดือนครึ่งเดือนครึ่งพอสิบเดือนก็ปีครึ่งถูกไหมนะก็เกือบสองปีอ่ะปีกว่าๆปีแปดเดือนอย่างเงี้ยประมาณเกือบสองปีเนี่ยย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีทีนึงฉะนั้นและช่วงนี้เนี่ยสิ่งที่มันดีเลยก็คือเฮ้ยคุณมีโอกาสที่จะได้ทรัพย์สินอะไรบางอย่างนะความมั่นคงในครอบครัวเกิดขึ้นนะครับอาจถึงจะมีการหัวร้อนอะไรกับครอบครัวอาจจะมีการทะเลาะกันเรื่องของอ่ะฉันจะซื้อรถอ่าแต่ฉันจะซื้อที่ดินอะไรอย่างนี้หรือฉันอยากได้บ้านแต่ฉันอยากได้ทั้งบ้านทั้งรถอะไรก็ว่ากันไปนะครับอาจจะมีการทะเลาะกันก็ก็พูดคุยกันดีๆนะครับเพราะว่าช่วงนี้เฮ้ยดีนะครับก็คือมีความมั่นคงเกิดขึ้นเพราะว่าดาวพระอังคารเป็นเกษตราธิบดีเกษตราธิบดีเนี่ยแปลว่ามั่นคงยั่งยืนถาวรนะมั่นคงยั่งยืนนะครับเออพอย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีเนี่ยส่งผลดีกับคุณนะครับส่งผลดีกับคุณดาวพระอังคารนะครับยังเป็นเจ้าเรือนของสุภะหรือความเจริญด้วยอ่าเป็นเจ้าเรือนทั้งครอบครัวแล้วก็ความเจริญเลยฉะนั้นแล้วผมว่ามีความเป็นไปได้สูงที่ครอบครัวของคุณจะมีความมั่นคงขึ้นในช่วงนี้ถึงแม้ว่าดาวพระศุกร์จะไปตกที่อุปสรรคนะครับแต่ความมั่นคงของครอบครัวคุณมันจะมันมันมันจะดีอ่ะเออมันจะดีอ่ะแน่นอนแหละทุกอย่างชีวิตคนเรานะมันไม่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกมันก็ต้องมีอุปสรรคอะไรกันบ้างนะครับไม่ใช่แบบว่าโอ้โหเราจะเกิดมาแล้วนอนรอโชคแล้วมันก็จะลอยเข้ามาหาเราเลยมันไม่นะมันก็ต้องทำนั่นเองฉะนั้นแล้วช่วงนี้ดีนะครับดีเลยนะครับคุณอาจจะได้บ้านได้รถได้สิ่งทรัพย์สินอะไรที่มันทำให้ชีวิตของคุณมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะครับก็อยากให้เสริมนิดนึงนะครับนั่งสมาธิสวดมนต์ได้ทำบุญนะครับทำบุญตอนนี้ดาวพฤหัสเพิ่งย้ายเนี่ยทำบุญให้กับดาวพฤหัสนะครับทำบุญเกี่ยวกับสงฆ์นะครับเกี่ยวกับ พระสงฆ์อาพาธก็ได้นะครับทำบุญเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาช่วยพระนะครับค่าน้ำค่าไฟวัดอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะส่งผลเสริมบารมีเสริมความมั่นคงให้กับครอบครัวให้กับคุณนะครับฉะนั้นทำบุญนะครับถ้าไม่ว่างไปที่วัดก็โอนเอาก็ได้นะครับเนี่ยโรงพยาบาลสงฆ์อะไรเงี้ยนะครับลองเสิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตมีเลขบัญชีให้โอนเยอะแยะนะครับเดี๋ยวนี้นะไม่ต้องไปเองก็ได้นะครับขอให้คุณมีจิตใจที่อยากให้ชีวิตเพื่อนมนุษย์นะครับเอ่อแล้วก็อยากต่อยอดพระพุทธศาสนานะครับอยากให้พระพุทธพระพุทธศาสนาของเราเนี่ยได้ไปถึงชั่วลูกชั่วหลานนะนะครับให้มนุษย์ของมนุษย์โลกเนี่ยได้พ้นทุกข์จากศาสนาของเรานะครับเพราะว่าศาสนาของเราเนี่ยสอนให้คนพ้นทุกข์นะสอนให้คนแบบให้ให้ไม่มีความทุกข์นะครับฉะนั้นแล้วทำบุญนะครับแล้วก็มีจิตใจที่อยากให้คนอื่นได้ดีนะครับอยากให้อยากให้สิ่งดีๆกับกับชาวโลกนะครับไม่ใช่พระเอกหรืออะไรนะนะครับแต่ก็อยากจะให้คิดแบบนั้นนะครับมันจะส่งผลดีกับคุณนั่นเองและถ้าคุณมีเลขที่มันดีอยู่ในนี้อย่างเช่นมีเลขหกอยู่ในบาร์โค้ดชีวิตของคุณเนี่ยโอ้ยมันก็จะยิ่งดีขึ้นไปอีกนะครับเพราะว่าดาวหกเป็นดาวคู่มิตรกับเลขสามพอมาเจอเนี่ยเขาก็จะมีพลังงานที่ส่งได้ไกลมากยิ่งขึ้นรวมถึงจะทำให้คุณมีเสน่ห์จะทำให้การดึงดูดโชคลาภเงินทองมาหาครอบครัวของคุณนะครับแต่ถ้าคุณมีเลขหนึ่งอยู่อันนี้ต้องระวังนะครับเพราะว่าเลขสามเป็นคู่ศัตรูกับเลขหนึ่งฉะนั้นแล้วมันเป็นเรื่องของคู่ทะเลาะเกิดขึ้นคุณจะมีความใจร้อนยิ่งกว่าเดิมนะครับคุณจะมีการหัวร้อนยิ่งกว่าเดิมคุณจะมีการที่คิดอะไรแล้วไม่ค่อยคิดยิ่งกว่าเดิมฉะนั้นเราต้องมีสติมากๆมากๆถึงมากที่สุดเลยถ้ามีเลขหนึ่งอยู่นะครับแต่แน่นอนแหละนะครับถ้าแค่มีสติแล้วก็แค่ใจเย็นๆสงบทุกอย่างมันจะดีเองแน่นอนนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายในเดือนธันวาคมอีกดวงหนึ่งของชาวลัคนาราศีสิงห์ก็คือดาวพระอาทิตย์นั่นเองดาวพระอาทิตย์เนี่ยจะย้ายทุกเดือนนะครับจะย้ายตั้งแต่วันที่สิบหกธันวาคมจนถึงสิบสี่มกราคมเลยก็ประมาณเกือบเดือนหนึ่งนะครับดาวพระอาทิตย์จะย้ายจากห้องครอบครัวนะครับจากช่องครอบครัวเข้าสู่ช่องบริวารอ่าเข้าสู่ช่องบริวารฉะนั้นแล้วนะครับดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็จะส่งผลของเรื่องบริวารนั่นเองนะครับบริวารดาวพระอาทิตย์เนี่ยเป็นตัวแทนของของความมีระเบียบของชื่อเสียงชื่อเสียงในด้านในด้านแบบในด้านอำนาจนะอำนาจบารมีอะไรเงี้ยนะครับหรือความโดดเด่นพระอาทิตย์นะนะครับก็จะมีความโดดเด่นรวมถึงพระอาทิตย์ก็ยังเป็นเจ้าเรือนตัวตนนะครับเป็นเจ้าบ้านตัวตนด้วยด้วยดาวพระอาทิตย์อ่ะเป็นดาวที่อำนาจอ่ะนะครับฉะนั้นพอเจ้าเรือนตัวเองเนี่ยไปตกที่ช่องบริวารอำนาจคุณก็จะมีมากขึ้นอ่ะลูกน้องก็จะเชื่อฟังคุณนะครับแต่คุณก็จะรู้สึกว่าแบบ มันรู้สึกอยากจะทำรู้สึกอยากจะลุยด้วยตัวเองไปซะทุกเรื่องเลยนะแล้วคุณก็จะแบบมีความกระชุ่มกระชวยกระปี้กระเป๋าอ่าสนุกสนานสนุกไปกับบริวารของคุณนะได้แบบได้ลุยงานไปกับบริวารของคุณหรืออาจจะได้อยู่กับลูกหรือเล่นกับเด็กเล่นกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็รู้สึกอยากจะทำเรื่องที่เด็กๆเขาทำกันนะครับที่วัยรุ่นเขาทำกันเนาะแล้วก็มันก็จะส่งผลเรื่องชื่อเสียงของคุณด้วยนะนะครับมันคุณอาจจะแบบมีชื่อเสียงเพราะการทำการเล่นอะไรกับวัยรุ่นกับบริวารอะไรพวกนี้นะครับหรือนะครับถ้าคุณเอ่อมีลูกนะลูกคุณก็อาจจะแบบเก่งขึ้นโดดเด่นขึ้นมีชื่อเสียงขึ้นอะไรแบบนี้นะครับลูกของคุณอาจจะได้โชว์ความสามารถแต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ค่อยจะฟังเราด้วยนะดื้อช่วงนี้เขาก็จะดื้อเป็นพิเศษนะครับบริวารของคุณก็เช่นเดียวกันนะลูกน้องลูกน้องอย่างเงี้ยเขาก็จะค่อนข้างดื้อกับคุณในช่วงนี้แต่ก็เก่งอ่ะนะครับเก่งขึ้นนั่นเองนะครับอ่ะไปดูดาวต่อไปเลยแล้วกันนะครับต่อไปเนี่ยเป็นดาวสุดท้ายที่จะย้ายในเดือนนี้นะครับของชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับก็คือดาวพระเกตุนั่นเองดาวพระเกตุหมายเลขเก้านะครับจะย้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมนะครับประมาณสักสามทุ่มเนี่ยจะย้ายแล้วนะครับถ้าใครมีซินแสบาร์โค้ดเนี่ยดาวก็จะเด้งขึ้นแจ้งเตือนตื้อดึงนะครับดาวย้ายนะครับแล้วก็จะทำนายดาวประจำชีวิตของคุณนะครับทำนายดวงประจำเดือนเนี่ยของคุณให้รู้ว่าคุณจะเจออะไรบ้างนะครับดาวพระเกตุย้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าธันวาคมจนถึงวันที่ยี่สิบกุมภาพันธ์ปีหกห้าเลยโหอยู่ประมาณสองเดือนสองเดือนสองเดือนเลยนะครับสองเดือนกว่าๆเนาะประมาณสองเดือนน่ะนะครับดาวพระศุกร์เนี่ยจะย้ายเข้าสู่ช่องการงานมาจากช่องโชคลาภนะครับย้ายเข้ามาสู่ช่องการงานไม่ใช่ดาวพระศุกร์พูดผิดดาวพระเกตุเนี่ยจะย้ายเข้าสู่ช่องการงานนะครับมาจากช่องโชคลาภดาวพระเกตุมาอยู่ตรงนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่จะเกิดกับคุณก็คืออ่ะพูดก่อนนะครับดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งที่สิ่งที่เราเคารพบูชาสิ่งที่เรามองไม่เห็นพอดาวพระศุกร์มาอยู่ที่การงานแล้วเนี่ยนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะให้โชคในเรื่องของการงานนะครับหรือคุณอาจจะได้ทำงานเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าได้ไปร่วมงานบุญก็ได้งานวัดก็ได้หรือคุณอาจจะได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ของเก่าของโบราณเอามาไว้ในครอบครองหรือตอนนี้คุณอาจจะเริ่มคิดอยากจะทำงานออนไลน์โซเชียลเทคโนโลยีความทันสมัยก็ได้หรือคุณถ้าคุณทำงานด้านนี้อยู่แล้วช่วงนี้คุณจะทำงานพวกนี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นบางคนนะช่วงนี้อาจจะได้ซื้อคอมพิวเตอร์ใหม่มือถือใหม่หรือ gadget อะไรที่มันแบบล้ำๆนะครับเพราะว่าดาวพระเกตุเนี่ยยังยังหมายถึงพวกออนไลน์พวกของที่มันทันสมัยด้วยนะไม่ใช่แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันจะโบราณนะนะครับแต่มันเกี่ยวกับทั้งโบราณและทันสมัยเลยนะครับเมื่อดาวพระเกตุย้ายมาอยู่ตรงนี้นะครับแน่นอนแหละนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้โชคลาภคุณในเรื่องของการงานนะนะครับแล้ว ถ้าเลขเก้าไปเจอกับเลขอะไรแต่จริงๆเลขเก้าไปเจอกับเลขอะไรก็ดีหมดนะครับเพราะว่าเลขเก้าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเลขเก้าจะไปขยายให้ดาวเหล่าเหล่านั้นเนี่ยทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับอ่าอย่างเช่นเก้าไปเจอหนึ่งนะครับหนึ่งเนี่ยเป็นอำนาจบารมีชื่อเสียงเนาะนะครับฉะนั้นพอเก้าไปเจอหนึ่งก็ยิ่งยิ่งทำให้คุณเกิดชื่อเสียงเกิดอำนาจบารมีที่มันสูงมากยิ่งขึ้นถ้าย้ายไปเจอเลขสามอ่าเลขสามเนี่ยสามเป็นเป็นเกี่ยวกับความขยันขันแข็งความลุยความรวดเร็วพลังพอก้าวย้ายมาเจอตรงนี้ก็ทำให้คุณมีการที่มีแบบขยันขันแข็งมากยิ่งขึ้นทำให้คุณมีพลังสูงมากยิ่งขึ้นมีหลายๆพลังเลยอาจจะรวมถึงพลังทางเพศด้วยนะครับ <laughs> หรือเก้าย้ายมาเจอกับเก้าเออช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำงานแบบโอ้โหพีคเลยพอเก้าก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์พอย้ายมาเจอเก้าด้วยกันก็จะเพิ่มพลังอำนาจในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเห็นไหมเบอร์ที่แบบที่เบอร์โทรศัพท์ที่เขาลงท้ายด้วยแบบเก้าเก้าอะไรอย่างเงี้ยเก้าเก้าเก้าเนี่ยส่วนมากมันจะเป็นพวกหมอดูจิตสัมผัสนะครับเขาจะใช้กันเยอะนะอ่ะสุดท้ายนะครับดาวพระพุธนะดาวพระพุธเนี่ยย้ายไปแล้วรอบหนึ่งนะครับแต่ว่าเดือนนี้ย้ายถึงสองครั้งด้วยกันก็จะย้ายตั้งแต่วันที่ยี่สิบหกไปจนถึงสิบสองมกรานะครับก็ประมาณสักครึ่งเดือนครึ่งเดือนกว่าๆนะครับดาวพระพุธเดินเดินวิปริตบ่อยนะครับเดินเร็วเดินช้าช่วงนี้นะครับมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถอยหลังเดี๋ยวก็เดินหน้าเดี๋ยวก็เดินเร็วเดี๋ยวก็เดินช้านะครับมันก็เลยแบบว่าโลกมันก็เลยวิปริตวิปริตนะครับช่วงนี้คือดาวเดินวิปริตหลายดวงนะดาวพระพฤหัสดาวพระเสาร์เนี่ยดาวใหญ่ๆของของโลกของจักรวาลเนี่ยพระพฤหัสเนี่ยก็ถอยหลังมาแล้วก็เพิ่งย้ายเดินหน้ากลับไปช่องเดิมอย่างเงี้ยครับมันเป็นแบบนี้มาสองปีแล้วนะครับแล้วก็ดาวพระเสาร์อีกนะครับเราก็เลยเกิดเห็นไหมครับเกิดภัยต่างๆกับโลกเราในช่วงนี้โควิดเนี่ยตัวหนึ่งเลยนะครับดาวพระพุธนะครับก็ย้ายเข้าสู่ช่องอุปสรรคนะครับในตอนท้ายของเดือนนะครับสิ่งที่คุณต้องระวังก็ก็คือเรื่องของการเจรจานั่นแหละนะครับการเจรจาการสื่อสารนั่นแหละมันจะเกิดอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะครับรวมถึงความหลงหลงลืมลืมของคุณนะครับอาจจะทำให้ทำให้เกิดอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะมีสติดีๆนะครับมีสติแค่มีสติทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้แค่เรารู้ว่าเราต้องป้องกันในเรื่องอะไรทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้นั่นเองนะครับเหมือนเราเดินไปบนทางที่ในคืนเดือนมืดน่ะไม่มีดวงจันทร์นะครับเราเดินไปบนถนนที่มันขรุขระเนี่ยถ้าเราไม่เปิดไฟถ้าเราไม่มีไฟเนี่ยเราก็อาจจะไปสะดุดหินสะดุดลงหลุมอะไรก็ได้แต่ถ้าเรามีไฟฉายนะครับเราก็จะรู้ว่าข้างหน้ามันเป็นอะไรเราก็จะเดินเลี่ยงมันได้นั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วสติก็เหมือนไฟฉายของคุณนะครับแค่มีสติมันก็จะผ่านพ้นอะไรไปได้นั่นเองนะครับเดือนนี้ของคุณถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะชาวลัคนาราศีสิงห์นะครับเพราะว่าดาวความเจริญดาวครอบครัวเป็นเกษตราธิบดีอาจจะมีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นได้นะครับแต่แค่มีสติมันจะผ่านไปได้ถ้าคุณอยากรู้นะครับว่าในดวงชะตาของคุณมีเลขอะไรอยู่นะครับคุณสามารถเข้ามาใช้บริการของแอปซินแสนะครับคุณเข้าไปที่ ไลน์ นะครับ ไลน์ นะแล้วก็ ไปเพิ่มเพื่อนนะครับกดเพิ่มเพื่อนพิมพ์ค้นหานะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วคุณก็กดผูกดวงลงทะเบียนผูกดวงให้เรียบร้อยใส่โค้ดเชิญ สี่ห้าหก เพื่อใช้งานฟรี สามสิบ วันนะครับข้อดีของแอปซินแสนี่ก็คือมันจะแจ้งเตือนดาวย้ายให้คุณเกือบทุก สอง วันเนี่ยสองวันกว่าๆนะครับประมาณ หกสิบ ชั่วโมงเนี่ยดาวพระจันทร์จะย้ายทีนึงนะครับคุณเหมือนมีหมอดูมาคอยเตือนคุณนะครับว่าดาวย้ายแล้วมันก็จะมีการทำนายชะตาชีวิตคุณอยู่ในนั้นนะครับคุณไปลองดูนะครับผมคือผมใช้มาปีกว่าแล้วมันมีความแม่นยำสูงมากนะใครใช้เนี่ยก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่ามันเจ๋งมันแม่นมากนะแล้วไปลองใช้ดูนะครับหลังจาก สามสิบ วันถ้าไม่ใช้มันจะไม่ตัดเงินไม่อะไรคุณทั้งสิ้นนะครับคือใช้ฟรีแหละถ้าคุณไม่เติมเงินถ้าคุณไม่เติมวันต่อคุณก็ไม่ต้องเสียเงินอะไรให้กับระบบเลยเพราะว่าระบบไม่ได้ขอชื่อไม่ขอไม่ได้ขอนามสกุลไม่ได้ขอเบอร์โทรไม่ได้ขอบัตรเครดิตไม่ได้ขอไม่ได้ขอบัตรประชาชนคุณนะครับขอแค่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเท่านั้นไปลองใช้ดูอยากให้ใช้กันนะครับจะได้คุณจะได้มีสติกับสิ่งที่คุณทำเพราะว่าคือเจ็ดสิบคือสามสิบลิขิตฟ้าเจ็ดสิบต้องฝ่าฟันนะครับฉะนั้นแล้วดวงเนี่ยมันคือมันมีลิขิตฟ้าแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีสติถ้าคุณรู้ทางดาวก่อนมันก็สามารถทำให้คุณคือกรรมมันเกิดจากการกระทำคุณนึกออกไหมกรรมมันคือการกระทำฉะนั้นคุณบอกว่าคุณมีกรรมเนี่ยแน่นอนนะครับดาวกรรมพวกนี้มันเป็นดาวกรรมของคุณแต่ถ้าคุณมีสติคุณทำแต่กรรมดีนะครับกรรมไม่ดีมันก็มันก็จะไม่มีไงนะมันก็จะไม่ส่งผลกับคุณแต่ถ้าคุณไม่รู้อะไรเลยกับกับชีวิตกับดวงชะตาของคุณน่ะสิ่งที่ดาวมันจะบันดาลให้คุณสิ่งที่ไม่ดีเข้ามามันก็จะทำให้คุณเกิดทำกรรมไม่ดีอย่างเช่นถ้าคุณเลขหนึ่งย้ายมาเจอสามเนี่ยคุณหัวร้อนคุณไปทำกรรมคุณไปต่อยคนคุณไปทำร้ายคนเออคุณก็จะเพิ่มกรรมไม่ดีมากยิ่งขึ้นเห็นไหมมันเป็นตัวสร้างกรรมแต่ถ้าคุณรู้ทางดาวแล้วเนี่ยช่วงเป็นช่วงเวลาที่คุณหัวร้อนง่ายๆคุณก็อาจจะสงบสติอารมณ์อาจจะไม่ไปต่อล้อต่อเถียงอ่าคุณอาจจะไม่ใช่แบบเป็นสายที่ไม่ใช่เป็นสายบวกคือบวกเอาแบบหมัดบวกหน้าคนอื่นคุณอาจจะไม่ใช่แบบนั้นแต่มันมีวิธีการที่ทำให้คุณเสื่อมเสียหลายวิธีการเออโดยการด่าเขาโดยการทะเลาะกันโดยการต่างๆนานาที่มันจะทำให้เกิดกรรมไม่ดีเกิดขึ้นแต่ถ้าคุณรู้คุณมีสติแล้วเนี่ยแล้วคุณไม่ทำมันเนี่ยมันก็จะไม่เกิดกรรมไม่ดีมันก็จะไม่มีกรรมเกิดขึ้นกับคุณฉะนั้นแล้วขอให้สติจงอยู่กับคุณนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะครับในเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เลยนะครับปีนี้ก็ขอให้คุณโชคดีนะครับในท้ายปีนะครับขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองช่วยเหลือคุณในรูปแบบของดวงดาวที่ย้ายเข้ามาหาคุณนะครับแล้วพบกันใหม่ปีหน้าครับสวัสดีครับอย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับจึงหนึ่งนะครับกดตึกเดียวนะครับสวัสดีครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้นด้วยศาสตร์แห่งดวงดาวบวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคลซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกันระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาวพร้อมคำแนะนำจากซินแสเพื่อให้คุณสามารถแก้ไขป้องกันตั้งรับและวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาทซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปีเพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคลเมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเราซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหนปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัวบัตรประชาชนหรือบัญชีธนาคารจึงมีความปลอดภัยสูงและมีความเป็นส่วนตัวขั้นตอนการใช้งานเพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรกเพื่อทำการสมัครสมาชิกวิธีการสมัครง่ายๆเมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้วให้กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิดที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรงหรือใกล้เคียงมากที่สุดเพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำหากมีโค้ดเชิญกรอกโค้ดซินแสที่ได้รับเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วันเพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิตพร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆภายในแอปหลังมีการแจ้งเตือนดาวย้ายแอดเลยเพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา